ต่อจากนี้ไป ขอเชิญท่านรับชมรายการ สิ่งดีๆที่ผ่านมา เชิญรับชมได้ณบัดนี้
สวัสดีครับนี่คือรู้ทันคดีโกงมาเจอกันเสาร์นี้เรามีนายกรัฐมนตรีคนใหม่แล้ว ในขณะเดียวกันประเทศไทย ม้วนเดียวจบหรือม้วนเดียวจอด ยังต้องติดตามต่อฮะ ตามที่เราได้วิเคราะห์เอาไว้ก่อนหน้านี้แต่วันนี้อีกหนึ่งปม จะจบหรือจะจอด เป็นอีกหนึ่งปัจจัยครับนักโทษเทวดา คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีหลังจากหลบหนีโทษจำคุก หลบหนีคดีทุจริตประพฤติมิชอบหลบหนีหมายจับ จากประเทศไทยไปสิบห้าปีเดินทางกลับมาแล้วครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เข้าสู่ระบบกระบวนการยุติธรรมก็คือการรับโทษตามคำพิพากษาของศาล แต่กลายมาเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์โจทย์ขานกันในขณะนี้ นักโทษเทวดา เนื่องจากการปฏิบัติของหน่วยงานภาครัฐมีการเลือกปฏิบัติให้เป็นนักโทษอภิสิทธิ์ชนหรือไม่ คำว่านักโทษเทวดาเนี่ยมาจากไหน มาคลี่ดูรายละเอียดกันนะฮะ คือ สองสามวันที่ผ่านมา ใน ไอ จี ของหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย แคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยก็คือคุณอุ๊งอิ๊ง ได้มีการโพสต์ภาพภาพนี้ เป็นภาพที่คุณทักษิณเดินทางกลับมาแล้วก็เจอกับหลานนะฮะนี่ได้เจอกับคุณตาแล้วเมื่อวันที่ยี่สิบสองสิงหาคม ก็เป็นชุดที่คุณทักษิณใส่ในวันที่เดินทางกลับมา ก็เชื่อได้ว่าเป็นภาพในวันที่เดินทางกลับมายังไม่ได้เข้าเรือนจำ นะฮะมีคนมาถาม นักโทษหรือเทวดาคะ เพราะข่าวคุณทักษิณได้รับการเลือกปฏิบัติเหมือนเป็นอภิสิทธิ์ชนเนี่ยมันสะพัดเหลือเกินเขาก็มาถามอะอุ๊งอิ๊งมาตอบ ถามว่านักโทษหรือเทวดาคะอุ๊งอิ๊งตอบเทวดาค่ะ ก็กลายมาเป็นวาทะเผ็ดร้อนฮะ นักโทษเทวดา แม้ว่าภายหลังเจ้าตัวจะมาชี้แจง ว่าเป็นเทวดาในใจของลูกไงนะแต่ประเด็นนี้ก็กลายเป็นประเด็นร้อนแรงไปแล้ว มันตอกย้ำ character ที่ตอบโต้ตาต่อตาฟันต่อฟันแบบที่อุ๊งอิ๊งเคยเป็นในอดีต คงจำกันได้ วันที่ครอบครัวชินวัตรคุณหญิงพจมาน มีคดีเรื่องภาษีตอนโน้น อุ๊งอิ๊งเนี่ยเข้าไปฟังคำพิพากษาในศาลด้วย แล้วก็มีการแสดงท่าทีอย่างที่เห็นนะครับ นั่นคืออุ๊งอิ๊งในวัย ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ปีแต่มาวันนี้ วุฒิภาวะต้องสูงกว่าเดิมเพราะว่าเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยและ เป็นแคนดิเดตนายกอีกหนึ่งคนและอาจจะเป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลชุดใหม่ด้วย แต่จากตรงนี้ฮะ นักโทษหรือเทวดา ทำไมมันถึงมีปมนี้ขึ้นมา โทษจำคุกคุณทักษิณชินวัตรคดีถึงที่สุดแล้วเนี่ยสามคดีครับ สามคดีคดีถึงที่สุดแล้วแล้วกลับมาปุ๊บก็รับโทษสามคดีนี้ ถ้าดูเป็นไทม์ไลน์เนี่ย โทษจำคุกคุณทักษิณนะฮะ สองคดีแรก คดีหวยบนดินโทษจำคุกสองปี เริ่มเข้าคุกยี่สิบสองสิงหา นะ นับมาอีกสองปี นะแต่ในขณะเดียวกันอีกคดีหนึ่งโทษจำคุกสามปีคดี Exim Bank สีเขียวนี่พื้นที่สีเขียวนี่นะ ก็ถือว่าเริ่มจำคุกตั้งแต่ยี่สิบสองสิงหาเหมือนกันฮะ จะไปจบเอาอีกสามปีข้างหน้าก็คือยี่สิบสองสิงหาหกเก้า พูดง่ายๆสองคดีแรก ติดคุกรวมเนี่ยสามปี จบสองคดี อันนี้เรานับแบบไม่มีเรื่องพระราชทานอภัยโทษลดหย่อนผ่อนโทษอะไรนะฮะสมมุติให้เข้าใจง่ายๆแต่ยังไม่จบฮะ เพราะอีกคดีหนึ่ง นี่ จำคุกห้าปี คดีแปลงสัมปทานมือถือเป็นภาษีสรรพสามิต แล้วก็มีฐานการถือครองหุ้นชิน อยู่ในชื่อของนอมินีคนอื่นๆรวมโทษจำคุกห้าปีในคดีเดียวคดีเดียวกันเนี่ย จำคุกอีกห้าปีเป็นคดีที่สามก็นับโทษต่อจาก สองคดีแรกสองคดีแรกจบยี่สิบสองสิงหาหกเก้า ยังไม่ได้ออกจากคุกต้องอยู่ต่อเพื่อรับโทษคำพิพากษาคดีที่สาม ห้าปีแปลงสัมปทาน นับต่อมาอีกยี่สิบสองสิงหาปีเจ็ดสี่ครับ อีกห้าปี รวมทั้งหมดอีกแปดปี เห็นไหม ก็ออกมาราวๆเจ็ดสี่ถ้าไม่มีการนิรโทษกรรมไม่มีการลดหย่อนผ่อนโทษแต่จริงๆเนี่ยก็จะต้องมีอยู่แล้ว คนอื่นๆก็ได้นะแต่จะมากจะน้อย อ่าถ้าออกมาสักปีเจ็ดสิบเนี่ยก็ คุณทักษิณออกมาเนี่ยนั่งรถไฟความเร็วสูงได้เลย <laughs> ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะในบ้านเราแต่ มันเป็นประเด็นว่าเป็นนักโทษหรือเทวดาขึ้นมาเพราะอะไรฮะ ศาลตัดสินจำคุกแปดปี อุตส่าห์หนีคดีไปตั้งสิบห้าปี แล้วกว่าจะกลับมานะแล้วระหว่างหนีอยู่ต่างประเทศมีเรื่องม็อบในประเทศ คุณทักษิณถูกมองว่า บงการการเมืองจากต่างประเทศโอ้โหหลายกรรมหลายวาระ แต่พอกลับมาแล้วครับ คุณทักษิณมาแบบ วี ไอ พี เลยเจ้าหน้าที่คอยต้อนรับบริการดูแล ถ้าเปรียบเทียบกับนักการเมือง ระดับผู้นำประเทศนะหลายๆประเทศที่เวลามีคดี เนี่ย เกาหลีใต้ไต้หวันจอร์เจีย ถูกจับกุมถูกใส่กุญแจ นะ แล้วก็ นำเข้าตัวนำตัวเข้าสู่เรือนจำแต่นี่ของไทยฮะวันที่คุณทักษิณเข้าเรือนจำนั่งรถนะมีขบวน มีเจ้าหน้าที่ตั้งแถวตะเบะ เนี่ยตามคลิปในภาพนี้นะฮะ กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์นะ แล้วนอกจากนี้ฮะ ประเด็นเรื่องการเดินเข้าสู่กระบวนการเดินเข้าสู่เรือนจำเนี่ยนะฮะ เข้าไปไม่ทันข้ามคืน ส่งตัวออกมาอยู่โรงพยาบาลตำรวจนะฮะ นี่ อ้างว่ามีอาการเจ็บป่วย นะคุณทักษิณเป็นกลุ่มเปราะบางอายุเจ็ดสิบสี่แล้วมีความดันโลหิตสูง ผังผืดในปอด ป่วยโควิดมานะฮะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด กระดูกสันหลังเสื่อมกดทับเส้นประสาท นะ แล้วก็นอนพักอยู่ที่ห้องสูตรโรงพยาบาลตำรวจหรูหรามากทัศนียภาพสวยงาม ทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้ คุณอุ๊งอิ๊ง นะเคยโพสต์ภาพใน ไอ จี ตรวจสุขภาพกันหน่อยแข็งแรงดีลูกหลานก็ดีใจค่ะ นี่คือก่อนที่จะเดินทางกลับมานะ แล้วถ้าไปดูภาพใน ไอ จี ในโซเชียลมีเดียที่เคยอัพก่อนหน้านี้ครับ แมวโชว์โคตรฟิตนี่ <laughs> ต่อยมวยเตะว่ายน้ำ นะ ฟิตเนสนะโอ้โหเนี่ย เนี่ยอึสอึสเนี่ยพร้อมมากตึ๊บตึ๊บตึ๊บนะแต่พอมาถึงเรือนจำปุ๊บ อ่อนละทวย กลายเป็นที่สงสัยว่าเฮ้ ป่วยหนักจริงหรือเปล่า เห็นไหมฮะเพราะนี่คือหลักฐานในโซเชียลมีเดีย แล้วการเลือกปฏิบัติอีกอันหนึ่งทีนี้ที่ถูกตั้งคำถาม นะ ในภาพนี้คือแกนนำกปปส ตอนที่ ถูกจับกุมคุมขัง ศาลตัดสินศาลชั้นต้นนะคดีไม่ถึงที่สุดนะเข้าไปอยู่ในเรือนจำสองคืนสามวัน ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์หกหกถึงยี่สิบหกกุมภาพันธ์หกหก สองคืนสามวันนี่ระดับ รัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีอดีตสสนะแต่ต้องเปลี่ยนชุดเป็นอย่างนี้หมดแล้ว เห็นไหมฮะเปลี่ยนเป็นชุดอย่างนี้เลยอยู่ในเรือนจำนะ ส่วนนี้ อดีตแกนนำพันธมิตรนะลุงจำลองคุณสุริยะใสนะ นี่ออกมาจากเรือนจำ เวลามาขึ้นศาลต้องใส่ชุดอย่างนี้ เนี่ย อันนี้ยังไม่ใช่นักโทษเด็ดขาดนะ นะเปลี่ยนชุดแล้ว แต่คุณทักษิณเนี่ยเข้าไป รายงานยังระบุว่ายังใส่เสื้อเชิ้ตขาวอยู่เลย เลือกปฏิบัติไหมทีนี้ เห็นไหมแล้วคุณถาวรเสนเนียมคนนี้ฮะอดีตรัฐมนตรีนะ โพสต์เฟซบุ๊กนำเสนอคลิปคลิปนี้ฮะ
พ่อนี่แหละโอ้โหโอ้โห โอ้โหวัยรุ่นมากดูดูโอ้โหคุณตาคุณตา
โอ้โหเนี่ยฮะคือมีความแตกต่างเหลือเกินจึงเกิดคำถามฮะคปท.นะบุกไปยื่นหนังสือ อย่าทำให้กระบวนการยุติธรรมบิดเบี้ยวหมอต้องช่วยชีวิตคนไม่ใช่เอาคนผิดออกจากคุก ไม่ป่วยจริงก็กลับไปนอนคุก ในขณะเดียวกันทางเจ้าหน้าที่บอกจรรยาบรรณเปิดเผยไม่ได้ทักษิณป่วยหนักหรือไม่ สังคมยิ่งคลางแคลงสงสัยนะฮะนี่ครับ แล้วดูรายละเอียดถัดไปทีนี้ นะจริงๆแล้วทุกอย่างมันมีระเบียบราชทัณฑ์มันมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกำหนดว่าต้องทำยังไงอย่างเช่นนี่ระเบียบ กรมราชทัณฑ์การตรวจร่างกายผู้ต้องขังเข้าใหม่และผู้ต้องขังเข้าออกเรือนจำมันมีรายละเอียดหมดครับ คนเข้าใหม่ถ้ามีอาการเจ็บป่วยนะเนี่ยก็สามารถที่จะ ได้รับการดูแลรักษา แต่มันต้องมีหลักฐานชัดเจนมันมีรายละเอียดหมดป่วยจริงไหมนะ แล้วดูถัดไปครับ นะ อันหนึ่งที่ต้องจับตาดูหลังจากนี้เพราะอะไรก่อนหน้าที่จะกลับมานะ อดีตคนขับรถท่านเสียชีวิต ทีนี้ญาติก็บอกว่าเนี่ยรอทักษิณมาร่วมพิธีฌาปนกิจ จะไปฌาปนกิจไหมทีนี้ ถ้าไปจะไปได้ไหม เพราะอะไรจะไปอ้างว่าสมัยคุณบุญทรงติดคุก ออกมาร่วมงานศพของคุณแม่คุณณัฐวุฒิติดคุกออกมาร่วมงานศพของคุณพ่อ ไม่ได้นะครับ สองคนนี้ออกมาเนี่ยเขาอ้างระเบียบราชทัณฑ์ถูกต้อง แล้วระเบียบราชทัณฑ์มันว่ายังไงนะฮะ ระเบียบราชทัณฑ์นี่หลักเกณฑ์ในการลากิจของนักโทษเด็ดขาดคุณทักษิณเป็นนักโทษเด็ดขาดเพราะคดีถึงที่สุดแล้ว ให้เฉพาะผู้ตายที่เป็นบิดามารดาสามีภรรยาและบุตรของนักโทษเด็ดขาด เนี่ยถ้าจะลาไปร่วมพิธีฌาปนกิจฝังศพหรือเผาศพเท่านั้นนะฮะ เฉพาะผู้ตายที่เป็นบิดามารดาสามีภรรยาและบุตรของนักโทษเด็ดขาด คนขับรถไม่ได้ คนอื่นไม่ได้ ถ้าจะไปร่วมงานฌาปนกิจเผาศพหรือฝังศพ ต้องเฉพาะนี่เท่านั้น จะมีการฝ่าฝืนอีกไหมทีนี้ แล้วเท่านั้นยังไม่พอฮะ นะไอ้เมื่อสักครู่ยังไม่เกิดไอ้ที่เกิดแล้วเนี่ย ระเบียบว่าด้วยการตัดผมผู้ต้องขังมันมีอยู่ นะเนี่ยมีคำสั่งแจ้งระเบียบเมื่อปีหกห้าแจ้งไปหมดทุกเรือนจำ นี่คือตัวอย่างทรงผมนักโทษเด็ดขาดชายฮะ นี่ อ่าแล้วมีรายละเอียดหมดฮะทรงผมเป็นยังไง นะ นี่ระบุเอาไว้เลย เมื่อผู้ต้องขังเข้ามาในเรือนจำ ให้เรือนจำจัดให้มีการตัดผมหรือให้ผมเป็นไปตามระเบียบนี้ภายในเจ็ดวัน นับไปเลยเจ็ดวันตั้งแต่คุณทักษิณเข้าเรือนจำนะ ทรงผมนักโทษเด็ดขาดชายให้ไว้สั้น ด้านหน้าและกลางศีรษะยาวไม่เกินห้าเซนติเมตร อ่าห้าเซนติเมตรไม่เกิน นี่คือนักโทษเด็ดขาดชายผู้ต้องขัง สูงวัยด้วยนะภาพนี้ ทรงผมแบบนี้หมดฮะเห็นไหมฮะ เนี่ยใส่ชุดสีฟ้าเนี่ย แต่คุณทักษิณยังเป็นทรงนี้อยู่เลย เลือกปฏิบัติไหมครับ ผู้ต้องขังสูงวัยคนอื่นมีสิทธิ์ไหมแบบนี้ มีสิทธิ์จะออกมาโรงพยาบาลนอนห้องหรูๆไหม เนี่ยดูทบีครับ แม้กระทั่งพอออกมานอกเรือนจำแล้วเนี่ยมาอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วเนี่ยมันก็จะมีปัญหาตามมาจะตรวจสอบยังไงเรื่องการใช้เครื่องมือสื่อสาร กับบุคคลภายนอก เพราะมีระเบียบกรมราชทัณฑ์ว่าด้วยการตรวจสอบจดหมายเอกสารพัสดุภัณฑ์หรือสิ่งสื่อสารอื่น หรือสกัดกั้นการติดต่อสื่อสารทางโทรคมนาคมหรือโดยทางใดๆซึ่งมีถึงหรือจากผู้ต้องขังปีหกหนึ่ง มีระเบียบชัดเจนฮะ นะแต่คุณทักษิณพอมานอนโรงพยาบาลที่อาคารหรูนะ จะมีกระบวนการไปสกัดกั้นยังไง คุณทักษิณ ดู iPad เล่น iPad เล่นมือถือ นะดู Netflix เทรดหุ้นได้ไหมสั่งงานครม.ได้หรือเปล่า นี่คือปมที่เป็นที่ครหาสงสัยทั้งนั้นฮะ เนี่ย นะ รัฐธรรมนูญเขียนเอาไว้บุคคลย่อมเสมอกันในทางกฎหมายมีสิทธิและเสรีภาพและได้รับ ความคุ้มครองตามกฎหมายเท่าเทียมกัน การเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมต่อบุคคลไม่ว่าด้วยเหตุความแตกต่างในเรื่องถิ่นกำเนิด เชื้อชาติภาษาอายุความพิการสถานสภาพทางกายหรือสุขภาพสถานะของบุคคล ฐานะทางเศรษฐกิจหรือสังคม เลือกปฏิบัติไม่ได้ครับนี่คือรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน ถ้าเลือกปฏิบัติไม่ได้ อ้าวถ้าเกิดนักโทษคนอื่น ที่หนีคดีอยู่คุณยิ่งลักษณ์ หนีโทษจำคุกอยู่ คุณวัฒนาอัศวเหม หมอโดงข้าวจีทูเจี๊ย อริสมันล้มประชุมอาเซียน กับบ้านเอื้ออาทร คุณประชามาลีนนท์ ทุจริตรถและเรือดับเพลิงทั้งหมดเนี่ย คือบางส่วนหนีคดีอยู่กลับมาได้ไหมแล้วกลับมาทำแบบคุณทักษิณได้ไหมครับ คุณวัฒนาอัศวเหมเนี่ยอายุเยอะกว่าคุณทักษิณด้วยชรากว่าด้วย ไม่เคยเคลื่อนไหว ในการปลุกม็อบปั่นม็อบด้วย ท่านเหล่านี้ทำได้ไหมหรือคนอื่นๆอีกทำได้ไหม มันสะเทือนระบบยุติธรรมนะฮะ กลับมาแล้วแทนที่จะทำให้ระบบยุติธรรมศักดิ์สิทธิ์ กลับกลับมาแล้วทำให้คนมองว่ามีการเลือกปฏิบัติหรือไม่ คุกมีไว้ขังคนจนคุก มีไว้ขังคนที่ไม่มีอำนาจไม่ได้ใกล้ชิดผู้มีอำนาจหรือไม่ หรือแม้กระทั่ง พระเดชพระคุณท่าน นี่ยังไม่ได้ถูกศาลตัดสินว่าผิดเลยนะครับ อนุเนี่ยโป้งรวยนะ หลวงพ่อธรรมชโย มีคดีฟอกเงิน แล้วก็ล่องหนหายไปตั้งแต่บัดนั้น นะฮะกลับมาได้หรือยัง ต้องนิมนต์ท่านกลับมาได้แล้วไม่ต้องไปยำเกรงอะไรแล้วถ้างั้น นะฮะคุณทักษิณเองก็เป็นลูกศิษย์ธรรมกายเนี่ยครอบครัวชินวัตร จะกลับมาเมื่อไหร่ นี่คือตัวอย่างครับ การที่ระบบยุติธรรม ถ้าเกิดว่าทำให้คนรู้สึกว่าเป็นเหมือน ใยแมงมุมจับได้เฉพาะตัวเล็กตัวน้อยแต่ตัวใหญ่ใยแมงมุมไม่มีความหมายเลย จะเกิดประโยชน์อะไรกับระบบยุติธรรมหรือเกิดผลลบด้วยซ้ำ แล้วที่สำคัญมันกระเทือนไปถึงรัฐบาลด้วย
คือสังคมนี้ต้องแยก
อืม
แยกระหว่างเนี่ยนะครับบางเรื่อง คือระหว่างความดีกับความไม่ดีเนี่ย คือมนุษย์เราเนี่ยนะครับขนาดพระ บวชเนี่ยนะครับได้เป็นถึงชั้นรองสมเด็จ เขาก็ติดคุกไม่มีข้อยกเว้นนะ คือความรู้สึกทางการเมืองใครจะชอบใครไม่ชอบใครเนี่ย แต่ว่าเมื่อติดคุกแล้ว
อืม
การให้เกียรติเป็นเรื่องปกตินะ แต่ว่าเนี่ยนะครับแต่ว่ามันต้องไม่เกินความพอดี
ใช่
เกินความรู้สึกของประชาชน ผมบอกอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าป่วยจริงเนี่ย ไม่มีใคร
ไม่ว่า
ไม่มีใครไปว่าหรอกคนไทยนะครับเราคนป่วยจริงถูกส่งโรงพยาบาล
อืม
ไปยืนขวางรถพยาบาลว่าส่งโรงพยาบาลไม่ได้
อืม
คนคนนั้นก็บัดซบเต็มที
ใช่ใช่
มันไม่มีใครคิดแบบนี้ก่อนคือสังคมไทยต้องเข้าใจแบบนี้ก่อน และนี่นะครับอย่าอธิบาย
อืม
ว่าก่อนตอนเป็นนายกเนี่ยเขาทำหนึ่งสองสามยังไง เวลาเนี่ยครับเข้าไปอยู่ในคุกเนี่ย
อืม
คุณงามความดีเขาก็ไม่ได้มามาเกี่ยวข้องนะ
ก็คุณงามความดีถูกใช้ในการพิจารณาของศาลไปแล้ว
ศาลจะลดโทษว่าเคยประกอบคุณงามความดีมาก่อน
เออ ใช่
แต่ว่าเมื่อคำพิพากษาตัดสินเรื่องคุณงามความดีนั่นจบแล้ว
จบแล้ว
เมื่อกลายมาเป็นนักโทษเด็ดขาดเมื่อคำพิพากษาถึงที่สุด มีหมายจำคุกเมื่อคดีถึงที่สุดออกมาแล้วเนี่ย
อืม
ทุกคนเนี่ยนะครับไม่ว่าคดีไหนอยู่ในเรือนจำ
อืม
เหมือนกันหมด วัดปฏิบัติอยู่ในตัวบุคคลนั้น ที่ในสังคมคุกเขาให้เกียรติกันโดยอัตโนมัติ ไม่ว่าระหว่างนักโทษด้วยกันหรือเจ้าหน้าที่นี่เป็นเรื่องปกติ นะครับก็เป็นที่เข้าใจกันได้ ตั้งแต่เนี่ยนะครับเมื่อนายกทักษิณหนีคดีไปเนี่ย ร่วมสิบห้าปี กลับมาเนี่ยครับประกาศเข้ามารับโทษ
อืม
อยู่เรือนจำไม่ถึงวัน
อืม
และก่อนมานี่แข็งแรง
เออ
พอมานี่มาพอมาเข้าไปเรือนจำแป๊บกรมราชทัณฑ์แถลง
อืม
ซึ่งผมก็เห็นใจกรมราชทัณฑ์ เพราะผมก็เข้าใจว่ามาพร้อมคงจะ มีประวัติการเจ็บไข้ได้ป่วย
อืม
มีใบรับรองทางการแพทย์ว่าป่วยโรคอะไร แต่ว่าทั้งหมดมันเป็นความลับ
อืม
นะครับมันไม่ได้นำมาพูดกันมาก่อน ถ้าหมายความว่าเข้าคุกในฐานะผู้ป่วยเนี่ย ผมเองก็เห็นหลายคนนะ
อืม
บางคนเนี่ยสายน้ำเกลือ ต้องให้ออกซิเจน นะครับยังพาพาเข้าสู่ในแดน เพราะถ้าป่วยจริง นะครับได้ประจักษ์พยานหลักฐานครบ
อืม
ซึ่งอย่างที่ผมบอกว่ามันจะได้เห็นได้ภาพตั้งแต่ เรือนจำพิเศษในวันนั้น ว่าเข้ามายังไง เรียงหนึ่งสองสามสี่กล้องมีทุกจุดไม่มีตรงไหนไม่มีกล้องนะ ในเรือนจำเนี่ยนะครับไอ้นี่คนขี้คุกนะ แล้วตรงนั้นเราก็เคยอยู่มามาเก่า
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าป่วยมันต้องมีโกลาหลเลย
ใช่ใช่อืม
แล้วก็มีการวินิจฉัยทุกขั้นตอนจะเห็นหมดเลยมันจะไม่มีขั้นตอนไหนห้องนี้นะครับแม้กระทั่งห้องแพทย์ห้องพยาบาล
อืม
ทุกจุดในแอเรียนั้นมีกล้อง เพราะราชทัณฑ์เนี่ยต้องยอมรับว่าผู้คุมเนี่ยมีนะครับมีจำนวนน้อยกว่าผู้ต้องขังมาก
ใช่ใช่
นอกจากมีผู้ต้องขังด้วยกันเป็นผู้ช่วยเหลือเจ้าหน้าที่แล้วเนี่ย
อืม
ยังต้องใช้ระบบกล้อง เพราะเมื่อเวลามีเรื่องราวอะไร
อืม
มีเหตุอะไร กล้องนี่แหละจะเป็นช่วยเครื่องที่มายืนยันข้อเท็จจริง ยิ่งกรณีนายกทักษิณแล้วเนี่ยเขาผิดพลาดไม่ได้เลย
เออ
วันนี้เราต้องการพูดเรื่องมาตรฐานเดียวนะ
ใช่
เพราะว่าต่อสู้เรื่องสองมาตรฐานกันมา การให้เกียรติกันเป็นเรื่องปกติสังคมไทยรับฟังกันได้ แต่คุกก็ต้องเป็นคุกอะ
อืม
พระเถราเถระเนี่ย ระดับเจ้าวาดวัดใหญ่
อืม
นะครับเป็นชั้นรองสมเด็จที่ผมพูดพระราชคณะหลายรูปมากรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีหลายคน พลเอกนะครับพลตำรวจโทพลตำรวจตรีเยอะแยะมากมาย พลตำรวจเอกก็มี ติดคุกปฏิบัติเหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับณวันนี้ที่ที่พูดกัน ไม่ใช่ว่าอะไรกันนักหนาไม่มี แต่ว่าถ้าปล่อยกันไปเนี่ย มันจะกลายเป็นชนวนที่ใหญ่โตมากที่สุดนะ
อืม
ถ้าความจริงมันปรากฏกลายเป็นคนละเรื่องลองนึกช้าๆดู ว่าเรื่องราวมันจะเกิดอย่างไร คือแก่นลึกของคนไทยเนี่ยอย่างไรก็ต้องมีใจความยุติธรรม เจ็บไข้ได้ป่วยจริงมีสิทธิ์อันชอบธรรมไม่มีใครติดใจ
อืม
และไม่มีใครขัดขวางการรักษาการเจ็บไข้ได้ป่วยนี่ต้องแยกออก เรื่องคุณงามความดีมันได้ใช้ในการพิจารณาของศาลตามที่พี่นกเขาบอกมีเหตุบรรเทาโทษ
อืม ใช่แล้ว
เนื่องจากว่าจำเลยประกอบคุณงามความดีมาก่อน
อืม
ความเป็นจริงเนี่ยถ้าฟังการเตือนเนี่ย มันจะเป็นประโยชน์
ใช่
ให้กับว่าที่รัฐบาล แม้กระทั่งรัฐบาลนี้ดูเสมือนหนึ่งว่าไม่รู้อะไรเลยเนี่ยนะ แต่เรื่องนี้เนี่ยจะพาพังชนิดที่คาดไม่ถึงนะ
ใช่
มันจะกลายเป็นชนวนที่ใหญ่กว่าเรื่องสุดซอยนะ
อืม
แล้ววันนี้ อดีตแกนนำพันธมิตรนะฮะคุณสนธิลิ้มทองกุล วันนี้นี่พูดนะประเด็นคุณทักษิณชินวัตร ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นนักโทษชายได้อภิสิทธิ์หลายอย่างนะ คุณสนธิลิ้มทองกุล มองการกลับประเทศไทยของคุณทักษิณตั้งแต่แรกเนี่ยคุณสนธินี่เคยบอกแล้วนะว่าก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะ
ครับ
ถ้ากลับมารับโทษ แต่พอกลับมาแล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาทีนี้ฮะ คุณสนธิว่ายังไงล่าสุด
ท่านผู้ชมถามผมมาเยอะมากเรื่องของคุณทักษิณชินวัตรกับอภิสิทธิ์หลายๆอย่างที่เกิดขึ้นผมจะพูดอย่างนี้ดีกว่าทั้งหมดปัญหาที่เกิดขึ้นนั้น น่าจะเกิดขึ้นจากตัวคุณทักษิณเองเพราะคุณทักษิณเป็นคนที่เคยสบายมาตลอด ไม่เคยลำบากเลยและผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนที่ไป บอกคุณทักษิณทำให้เชื่อมั่นว่าเมื่อกลับมาติดคุกแล้วเนี่ยภายในวันสองวันก็ออกได้ละ ผมเชื่อว่ามีการเจรจากันแบบนี้คุณทักษิณตัดสินใจ ช้าไป สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด สองพันหกสิบหก ช้าไป สิบห้า สิบหก ปีจากวันนั้นถึงวันนี้ตัดสินใจที่มาติดคุกวันนี้หลังศึกจาก สิบห้า สิบหก ปีแล้วเงื่อนไขสิ่งแวดล้อมมันเปลี่ยนไปหมดแล้ว สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นช่วงที่สื่อมวลชนหรือว่าสื่อโซเชียลมีเดียยังไม่เจริญเติบโตเหมือนวันนี้ เพราะฉะนั้นแล้วความเห็นต่างๆของคุณคนก็จะผ่านไปทางสื่อกระแสหลักซึ่งคุณทักษิณก็มีบารมีมากในสื่อกระแสหลักที่ผมพยายามชี้ให้ดูก็คือว่าคุณทักษิณเนี่ยพลาดตั้งแต่ สิบห้า ปีที่แล้วเพราะความที่มีอัตตาในตัวเองแล้ววันนี้คุณทักษิณกลับมาเนี่ยคุณทักษิณกำลังเป็นจุดอ่อนของพรรคเพื่อไทยผมยังไม่รู้เลยว่าคุณ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่คุณทักษิณต้องทำณวันนี้คือคุณทักษิณต้องตัดใจ กัดฟันย้ายตัวเองกลับมาที่เรือนจำแล้วก็อย่าไปแสดงความเป็นอภิสิทธิ์คุณทักษิณก็ตัดผมไม่ได้ใส่ชุดนักโทษผมเชื่อว่าคนจะปรบมือให้คุณปรบมือให้จริงๆแม้กระทั่งศัตรูของคุณที่เกลียดคุณก็ไม่รู้จะพูดยังไงกับคุณละเพราะคุณทำตามกติกาหมดทุกอย่างถ้าคุณจะออกไปโรงพยาบาลเพราะว่าคุณมีโรคภัยไข้เจ็บที่หมอที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ไม่สามารถจะรักษาได้ก็ไปประเภทไปเช้าแล้วกลับเย็นไม่ต้องไปค้างคุณต้องทำใจให้ได้ก็ในเมื่อคุณจะกลับมาแล้วทั้งทีคุณต้องเริ่มทำใจหรือคุณไปเชื่อใครที่หลอกคุณมาบอกอยู่แค่วันสองวันแล้วก็ปล่อยตัวมันได้ยังไงบ้านเมืองลุกเป็นไฟ ผมไม่รู้คุณสนิทคุณเศรษฐาแค่ไหนแต่คุณอย่างน้อยคุณเห็นใจคุณเศรษฐาบ้าง แล้วคุณทักษิณครับปีหน้าเป็นปีที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวครบรอบเจ็ดสิบสองปี งานพิธีก็จะใหญ่แล้วก็จะมีพระราชทานโทษชั้นใหญ่เลยผมเชื่อเลยคุณทักษิณนะผมเชื่อเลยว่าคดีที่คุณมีอยู่ทั้งหมดเนี่ยสามารถที่จะ ถ้าคุณเป็นนักโทษชั้นเยี่ยมซึ่งผมเชื่อว่าคุณได้แน่นอนนักโทษชั้นเยี่ยมกฤษฎีกาสามารถจะใช้ได้เลยทันทีว่าถ้าใครเกินเจ็ดสิบปี มีโทษเท่าไหร่ก็ตามได้ลดครึ่งหนึ่งตามความความความเป็นนักโทษชั้นเยี่ยมเนื่องจากว่าเป็นวันสำคัญมหามงคลครบรอบเจ็ดสิบสองปีของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวใครครบอายุเกินเจ็ดสิบถ้าเป็นนักโทษชั้นเยี่ยม ได้ปล่อยตัวทันทีเลยแต่ทั้งหมดทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อคดีมันเปิดโอกาสให้แล้วที่คุณจะได้รับพระราชทานโทษอย่างหนักเลยคุณต้องแก้ที่ตัวคุณเองก่อนคุณอย่าให้มีเรื่องมีราวขึ้นมาคุณกัดฟันอดทนหน่อยสิ
แนะนำจากคุณสนธิลิ้มทองกุลนะฮะ
ครับ
มันจะเป็น จุดอ่อนเป็นระเบิดเวลาสำหรับรัฐบาลคุณเศรษฐาด้วย
อืม
เพราะไม่มีใครรับได้ ความรู้สึกที่เห็นว่าเป็นสองมาตรฐานเป็นอภิสิทธิ์ชนอย่างชัดเจนแบบนี้นะ
อืม
มันจะมีปัญหาตามมาด้วย
ครับ
แล้วมีโอกาสสำคัญรออยู่ คุณทักษิณเมื่อตัดสินใจกลับมาแล้วเนี่ยต้องใจเด็ดขาดนะ
อืม
ก็ต้องทำตามกฎระเบียบต้องกัดฟันทำนะอันนี้คำแนะนำจากคุณสนธิลิ้มทองกุล
ครับ
หากหัดศรัทธาศีลพอ ฝึกจาคะต่อก่อปัญญาพุทธัง ตัดกิเลสมูลสูญยังไต่ตามสังโยชน์โคตรคนโลกใหม่